I might be anyone, a lone fool out in the sun. Your heartbeat of solid gold. I love you.
สวัสดีครับผมสน P one krabi ครับผมวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ดี วี ดี ดินเดียวนะครับยี่ห้อไว้นะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะครับผมจากประเทศเกาหลีครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นสองรุ่นนะครับเป็นรุ่น ดี วี ดี สี่สามเจ็ด นะครับเป็นไฟสีฟ้า และรุ่น ดี วี ดี สี่สามห้า นะครับเป็นไฟสีแดงนะครับผม สำหรับ ดี วี ดี ไว้นะครับสามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี นะฮะ mp3 ดับเบิลยู เอ็ม เอ ไฟล์ jpeg นะครับไฟล์ avi และท่านผู้ชมสามารถ ต่อ สาย USB นะครับ เข้ากับตรงนี้ แล้วก็ SD card ครับเข้าที่ช่องนี้ หรือจะเป็นสาย aux in เข้าที่ช่องตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า นาฬิกานะครับผม สำหรับ ดี วี ดี รุ่นนี้นะครับจะต้องใช้รีโมทนะครับ เราแค่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเรากดเข้าไปที่ ตัว ซี แอล เค clock นะครับ หรือนาฬิกาครับเราก็แค่กดเข้าไป ก็จะขึ้นเป็นตัวเลข ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เราก็กดค้างไว้ครับ จนเป็นตัวกระพริบนะครับเราก็เลือกที่ volume บวก เพิ่มนะครับเพิ่มตัว ว่าจะเป็นกี่ เวลากี่โมงนะครับเรา ผมตั้งไปที่สิบโมงครับแล้วกด select หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบ ที่ตัว บอกนาทีนะฮะเราก็แค่กดตัวที่ volume บวกหรือลบนะครับเพิ่มหรือลด จำนวนนาทีผมตั้งไปที่สิบ นาที เราก็กดที่ ซี แอล เค เลยครับ มันก็ตั้งนาฬิกาเรียบร้อยนะครับ ดี วี ดี รุ่นนี้จะตั้งนาฬิกาง่ายมากนะครับ ครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสินค้าของเรานะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ P one krabi นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สอง สาม หก หก หรือหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี วัน car audio ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
I might be anyone, a lone fool out in the sun. Your heartbeat.